ตอนแรกพี่มีอาการยังไงมาโรงพยาบาลคะ
มัน ไม่สบายแล้วน้ำหนักมันลด
สบายน้ำหนักลดปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อแล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ ไปโรงพยาบาลตำบลแล้วเขาเจาะน้ำตาลให้พี่ไหมอะ
ครับผม ก็เจาะดู
เจาะน้ำตาลครั้งแรกเจอเท่าไหร่คะ
292
292โอ้โหเยอะเลยเนาะ แล้วพี่คิดอยู่ไหมว่าตัวเองเป็นเบาหวานหรือเปล่า
น่าจะเป็นแล้วล่ะครับ
อ๋อมีปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน
ครับผม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักลด
ครับ
เนาะวันนี้ที่มาหาหนูเพราะว่ามาตรวจตาเนาะมาตรวจตาประจำปีเนาะ ตรวจเจอพี่ เบาหวานขึ้นตา ด้านหลังของลูกตาพี่นะ
ครับ
คือเราต้องใช้เครื่องถ่ายจอประสาทตรวจเข้าไปพบว่าของพี่มีเบาหวานขึ้นจอประสาทตานะคะอันนี้ตาขวา ส่วนอันนี้คือตาซ้ายก็คือเยอะเลยนะคะ
ครับ
อ่ะเรามาทำความเข้าใจกันว่าตอนนี้น้ำตาลพี่เท่าไหร่คะ
292
292
ครับ
โอเคอันนี้ให้รู้เนาะว่าลักษณะนี้คือเบาหวานขึ้นตาของคนอื่นเป็นยังไงเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะว่าของคนอื่นเป็นยังไงเดี๋ยวว่าเอ๊ะหมอดูผิดหรือเปล่า <laughs> ดูนะเดี๋ยวหนูเปิดดูให้ดูนะเป็นไงพี่ของคนอื่นเขาไม่ได้มีแบบพี่เลยเนาะสาเหตุของการเกิดเบาหวานขึ้นตาก็คือว่ามีค่าระดับน้ำตาลที่สูงซึ่งเดี๋ยวเราต้องดูต่อว่าน้ำตาลสะสมพี่เท่าไหร่ เนาะแล้วพอมันสูงแล้วเราจะทำยังไง ถามว่าการมองเห็นพี่อ่ะตอนเนี้ยยังเห็นดีใช่ไหม มองเห็นดีมากเลยเห็น72เห็นชัดมากเลยแต่ทีเนี้ยทำไมหมอบอกว่าเอ้ยเบาหวานขึ้นตาเบาหวานขึ้นตาก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยมันกำลังเริ่มมาดีแล้วที่เรามาเจอกันก่อนพอเราเจอเราจะได้เอะใจแล้วก็จะได้ทวงแล้วก็จะได้บอกเบรกให้อย่างน้อยเนี่ยหมอก็จะแตะเบรกว่าโอเคเบาหวานขึ้นตานะ เรามาปรับพฤติกรรมการกินใหม่เพราะว่าอีกไม่กี่อนาคตข้างหน้ามันจะทำให้พี่มองไม่เห็นโอเคไหมคะ